คันเกอิมารุเรือแม่ล่าวาฬลำใหม่ของญี่ปุ่นถอนสมอออกเดินทางเที่ยวปฐมฤกษ์ออกจากเมืองชิโมโนเซกิสัญลักษณ์ของการเปิดประตูสู่การล่าวาฬเชิงพาณิชย์ยุคใหม่ของญี่ปุ่น เรือลำนี้จะล่าวาฬในทะเลนอกชายฝั่งภูมิภาคโทโฮคุทางตอนเหนือและตั้งเป้าจะล่าวาฬให้ได้มากถึง200ตัวภายในช่วงสิ้นปีนี้ครับ คันเกอิมารุทำหน้าที่เป็นเรือแม่คอยสนับสนุนและรับวาฬจากเรือเล็กๆมาชำแหละและแช่แข็งไว้รอเวลาในการนำกลับขึ้นฝั่ง เรือลำนี้ใช้เงินสร้างถึง 7,500 ล้านเยนหรือกว่า 1,700 ล้านบาทและมีขีดความสามารถสูงกว่าเรือแม่ลำเดิมเป็นอย่างมาก โดยคันเกอิมารุมีขนาด 9,300 ตันบรรทุกลูกเรือได้ 100 คนและใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเดินทางได้ไกลถึง 13,000 กิโลเมตร พูดถึงประวัติศาสตร์การล่าวาฬของญี่ปุ่นสามารถย้อนกลับไปได้ไกลถึงช่วงศตวรรษที่ 12 ครับแต่ในช่วงนั้นประชาชนใช้ฉมวกเป็นอาวุธในการล่าขณะที่การล่าสมัยใหม่อย่างเต็มรูปแบบของญี่ปุ่นน่าจะเริ่มต้นขึ้นในช่วงทศวรรษที่ 1890 หลังจากสงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุดลงชาวญี่ปุ่นหันมาบริโภคเนื้อวาฬเพิ่มสูงขึ้นแตะระดับสูงสุดจากภาวะขาดแคลนอาหารนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนมาล่าวาฬเพื่อการวิจัยหลังจากคณะกรรมการล่าวาฬระหว่างประเทศหรือ IWC สั่งห้ามล่าเชิงพาณิชย์ในปี 1982 แต่นักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมจำนวนมากมองว่าการล่าเพื่อการวิจัยเป็นเพียงการหาข้ออ้างบังหน้าของญี่ปุ่นเท่านั้น ญี่ปุ่นเริ่มกลับมาล่าวาฬเชิงพาณิชย์อีกครั้งหลังจากถอนตัวออกจาก IWC เมื่อปี 2019 ครับและปัจจุบันทางการอนุญาตให้ล่าวาฬได้ 3 สายพันธุ์คือวาฬมิงวาฬบรูด้าและวาฬเซนอกจากนี้สำนักงานประมงของญี่ปุ่นยังเตรียมให้มีการอนุญาตล่าวาฬฟินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ของโลกรองจากวาฬสีน้ำเงินด้วยรัฐบาลญี่ปุ่นแสดงจุดยืนสนับสนุนการใช้ประโยชน์จากวาฬอย่างยั่งยืนนะครับให้เหตุผลว่าการบริโภคเนื้อวาฬเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมอาหารแบบดั้งเดิม โดยญี่ปุ่นตั้งเป้าที่จะเพิ่มการบริโภคเนื้อวาฬจากปีละประมาณ 1,000 หรือ 2,000 ตันเป็นปีละ 5,000 ตันเพื่อรักษาอุตสาหกรรมนี้เอาไว้ต่อไปครับนอกจากนี้ชาวญี่ปุ่นจำนวนไม่น้อยยังนิยมนำเอาเนื้อวาฬมาประกอบอาหารไม่ว่าจะเป็นซาชิมิทอดหรือว่าบาร์บีคิวด้วย ขณะที่คนหนุ่มสาวในญี่ปุ่นไม่นิยมเนื้อวาฬให้เหตุผลว่ามีกลิ่นคาวและเนื้อสัมผัสก็แข็งครับนอกจากนี้การฆ่าวาฬเพื่อบริโภคเป็นสิ่งที่ไม่คุ้มค่าเพราะญี่ปุ่นไม่ได้ขาดแคลนอาหารเหมือนในอดีต และวาฬทุกสายพันธุ์ก็ยังมีบทบาทสำคัญต่อกลไกของระบบนิเวศในโลกใต้ทะเลอีกด้วย ปัจจุบันญี่ปุ่นนอร์เวย์และไอซ์แลนด์เป็นเพียง 3 ประเทศที่มีการล่าวาฬเชิงพาณิชย์ท่ามกลางความกังวลของนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทั่วโลกนะครับเนื่องจากข้อจำกัดในการเก็บข้อมูลของวาฬแต่ละสายพันธุ์ทำให้การประเมินผลกระทบของการล่าวาฬมันทำได้ยากมากขึ้นด้วย